สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้ก็มาพบกับแมวนะคะ โอ้ยอย่ามันร้อนจังเลย วันนี้อากาศร้อนนะแต่เช้านะคะ ไปร้านนวดกันค่ะ ตอนนี้ทางต้องขับช้านะคะ ทางไปร้านเขาทำทางใหม่ค่ะ ช่วงนี้ลูกค้านวดเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ตรงนี้ช่วงเขาทำนุ่นใหม่นะคะ จะต้องขับช้าๆค่ะ ทางจะแคบนะคะ เส้นนี้ แต่เป็นทางที่ไปร้านแล้วก็ไม่ไกลนะคะขับไปแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็มีรถจอดนะคะ ทางขวามือนี้จะมีรถจอดอยู่ก็เลยจะขับหยาเข้าไปอีกนะคะแคบแล้วก็ยัง <laughs> มีรถจอดข้างทางแล้ว ขับไม่สนใจเพื่อนนะคะ ไปช้าๆค่ะ <laughs> แล้วก็อ้าวทำเหมือนกับที่ข้ามนุ่นเลยก็ไม่ข้ามนะคะ รถคันล่างคุยเลยตรงไร เอาพ่อเจ้าประคุณทำไมจอดแบบนั้นอีกล่ะ รถส่งของ DHL นะคะ โอ้ my god กูละปวดหัว จอดอะไรอย่างนั้น เอาฝ่ามือคุณไปก่อน บางครั้งการขับรถนะคะ ก็มีการขับแบบตามใจฉัน โอ้รถเรายาวกว่ารถเพื่อนนะคะ รถเพื่อนมีแต่คันเล็กๆ <laughs> รถเราเติบเราต้องถอยหลังอีกแล้ว แต่ว่ามีคนมาเทียบไฟอยู่อ๋อเอาไปเร็ว ถึงแล้วนะคะ ฉันเอากุญแจรถไว้ไหนแล้วเนี่ย ฮะ อ๋อ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะคะ ลืมประจำกับกุญแจรถค่ะ วันนี้ต้องเอาผ้าด้วยนะคะ อ้าว บีบีตั้งไว้ตรงนู้นค่ะเอาผ้าอยู่ข้างล่างเอา ต้องปิดแล้วเลยค่ะ ขับรถก็ไม่เละนะคะบีบีตั้งผ้า <laughs> ตั้งผ้าหนวดผ้าคนนู้นไว้ข้างล่างไปเปิดถ่ายเฉยเลยค่ะ พ่อพาไปร้านต่อค่ะ ถึงร้านแล้ว อึ๊บชิว โอ้ย ก็ปูเตียงก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นเตียงนวดอ้อยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ เดี๋ยวก็จะมา ลูกค้าอันนี้เป็นลูกค้าผู้ชายนะคะ เวลาปูผ้าก็ไม่ต้องใช้หมา ถ้าผู้หญิงก็ต้องใช้ผ้าขนหนูอีมารองตรงหน้าอกเขานะคะ เวลาเขานอนคว่ำก็จะใช้ผ้าขนหนูเซพื้นนะคะ ของผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ใช้แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ใช้อีกพื้นหนึ่งคลุมเวลาตอนเข้านวดนะคะ กินมื้อเที่ยงนะคะ ก็เป็นสลัดนะคะ เนื้อไก่ค่ะ เพราะว่าที่นี่จะเอาอาหารกลิ่นแรงๆเข้ามาไม่ได้นะคะ ก็มากินด้วยกันค่ะ ผ้าก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ หิ้วกินก่อนค่ะ อันนี้เป็นผักโขมนะคะ อะโวคาโด ทีนี้ก็มีร้านอาหารไทยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ถ้าเราไปกินร้านอาหารไทย บุฟเฟ่ต์150 โครนนะคะ ถ้าเราไปซื้อในห้างแบบนี้เราได้มาตั้งหลายอย่าง เมื่อกี้แม่ได้ข้าวมาสองกล่องเอาไว้ อุ่นไมโครเวฟทั้งหมด ข้าวสองกล่องแล้วก็สลัด อันนี้นะคะ กล่องหนึ่งแล้วก็ไอติมอีกหนึ่งแถงค่ะ 120 โครนนะคะกินได้อีก2 วัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีข้าวมีแกงแล้วก็เอากับอุ่นกับไมโครเวฟค่ะ อันนี้ก็เป็นแกงพะแนงนะคะ อันนี้เสือปิดแล้วนะคะ คิดว่าเป็นข้าวไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ยิบมานึกว่าข้าวนะคะ เพราะแม่จะต้องกินแต่ข้าวค่ะ เดี๋ยว ต่อไปโรยชายนะคะ อันนี้ กล่องละ30นะคะ30 โครนค่ะ ก็ประมาณ120 บาทนะคะ เวลาลูกค้าเยอะเราต้องกินได้แค่ง่ายๆนะคะ กลับบ้านไปทำกับข้าวยุ่งไม่ทันค่ะ ถ้ามันไปกินแค่ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์กันเมื่อค่ะ เราก็ต้องหนัง แล้วก็ไปยิบนู้ยิบนี้นะคะ แต่บุฟเฟ่ก็จะแพงว่าเราไปซื้อในห้างแบบนี้ค่ะ